รถยนต์สายตรวจในยุคต่อไปต้องเป็นอย่างไร สวัสดีครับ ผมลองเป็นไทเจ้าของเพจไม่เป็นตำรวจไม่รู้หรอก เพจให้ความรู้ประชาชนเกี่ยวกับเรื่องราวของตำรวจและความรู้เกี่ยวกับกฎหมายต่างๆครับ ไม่ได้มาพูดคุยกันนานแล้วนะครับ ก็วันนี้จะมา เอาเรื่องของตำรวจต่างประเทศมาพูดให้ฟังกัน วันที่ เก้า สิงหาคมที่ผ่านมาเนี่ยเป็นวันชาติของประเทศสิงคโปร์ ซึ่งเขาเฉลิมฉลองอิสรภาพของเขาเนี่ย ห้าสิบห้า ปีแล้วนะครับ ซึ่งทางตำรวจสิงคโปร์เองเนี่ยก็เป็นกองกำลังนะครับที่ถูกจัดตั้งขึ้นมามากกว่า สองร้อย ปีนะครับ มีมานานแล้ว ในปีนี้เขาก็ได้ถือโอกาสที่เฉลิมฉลองวันชาติเนี่ยโดยการนำเทคโนโลยีต่างๆของเขามาโชว์ให้เราได้เห็นกัน สิ่งหนึ่งที่ทำให้ผมรู้สึกว้าวมากก็คือรถยนต์สายตรวจของเขานะครับ เขาใช้ชื่อรถยนต์อันนี้ว่า The Next Generation Fast Response Car นะครับ โดยใช้รถยนต์ยี่ห้อ Hyundai เอส ยู วี ห้า ประตูนะครับ มาพัฒนาออกแบบดีไซน์ เสริมเทคโนโลยี และฟังก์ชันการใช้งานให้มีประสิทธิภาพที่สุดสำหรับเจ้าหน้าที่เนี่ยให้ออกไปทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพและปฏิบัติหน้าที่ด้วยความปลอดภัยนะครับ เดี๋ยวไปดูกันก่อนนะครับว่า รถยนต์ตัวเนี้ยทางสิงคโปร์เนี่ยเขา present อะไรออกมาบ้าง และเดี๋ยวผมจะมาเจาะลึกรายละเอียดฟังก์ชันต่างๆให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะครับ เดี๋ยวไปรับชมวิดีโอกันก่อนนะครับ
The Next Generation F R C brings together technology and design elements that improve the operational effectiveness and safety of frontline officers. In the front of the vehicle, ergonomic cut-out seats allow officers wearing police equipment on their belts to enter and exit the vehicle smoothly. The I V D allows smooth control of the vehicle's technological features. This includes the R F I D-enabled boot system, which automatically detects police equipment in the boot and eliminates the need for manual inspection. The vehicle comes with an external mounted light that can be used to provide lighting for operations, especially in conditions of low light. The I V V R S provides three sixty degree video coverage with footage that can be live streamed to the Police Operations Command Center for better sense making and incident management. The police warning system features a set of blinkers, a light bar, a siren, and a rumbler, which collectively strike an imposing presence and warn other road users of its approach. The A N P R system allows for the seamless and reliable detection of vehicles of interest, whether they are moving on the road or in a stationary position.
A purpose-built P I C compartment has a central divider that separates the driver from persons in the rear, space for persons handcuffed to their back, and a mechanism for safe seatbelt application. A leap forward in the integration of technology and functional designs to enhance police operations. The Next Generation Fast Response Car.
เป็นยังไงบ้างครับ ดูคลิปแล้วแหมอยากได้เลยใช่ไหมล่ะ ผมก็อยากได้ครับ คือเขาออกแบบมาดีมาก ดีไซน์ดีมาก แล้วก็ทำให้เรารู้เลยว่าเขาอะเห็นความสำคัญของการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่จริงๆนะครับ โดยรถยนต์รุ่นเนี่ยเขามีแผนที่จะเอามาใช้ประจำการแทนรถที่ใช้อยู่ในปัจจุบันเนี่ย ภายในปี สองพันสิบสี่ ก็คือภายในปีหน้าเนี่ยเขาจะเปลี่ยนถ่ายทั้งหมดนะครับ เอาให้ตำรวจใช้ทุกคนนะครับ โดยฟังก์ชันเนี่ยเขาดีไซน์เริ่มต้นมาตั้งแต่นะครับ อย่างแรกเลยคือรูปลักษณ์ภายนอกนะครับ สีนะครับ ลวดลายที่ตกแต่ง มันทำให้เห็นถึงความสวยงาม ใครเห็นก็รู้ทันทีว่าเฮ้ยเป็นรถตำรวจ แล้วก็มันดูดีมากนะครับ สี ฟ้าสลับแดงนะครับ มีลายลวดลาย เบาะที่นั่งนะครับสำหรับ เจ้าหน้าที่ตำรวจเองเนี่ย คือคนทำงานมาจะรู้ดีว่าตำรวจเราเนี่ยอุปกรณ์เยอะมากนะครับ เต็มเอวเลยนะครับ อาวุธปืน กุญแจมือ ดิ้ว กระบองนะครับ บางคนมีวอสองสามเครื่องนะครับ มีโทรศัพท์มือถือ หรืออุปกรณ์อื่นๆนะครับ ยังไม่รวมอุปกรณ์อื่นๆที่เอาหามาเสริมอีกนะครับ หลายอันมาก มันทำให้หลายๆครั้งที่เราทำงานอยู่เนี่ย เรานั่งขับรถนะครับ หรือขึ้นลงจากรถเนี่ย เวลาจะเกิดเหตุ ของเราหล่น บางทีปืนหล่น บางทีอุปกรณ์หล่น โอ้โห มัน มันทุลักทุเลมาก เนี่ยแหละครับ ดีไซน์ที่ขึ้นลงจากรถไม่ต้องระวังวางละ เพราะเรามีช่องนั่งก็นั่งสบายนะครับ พิงหลังได้แบบ โอเค ไม่ต้องกลัวกุญแจมือจะทิ่ม ทิ่มหลังเนี่ย เจ็บมากนะครับ ก็อย่างเงี้ยดีไซน์มาดี อีกส่วนหนึ่งที่ผมชอบนะครับ คือตัวระบบจอ Integrate นะครับ เป็นจอ dashboard ควบคุมสั่งการแบบ integrate เข้ามาในรถเลย รู้ไหมครับว่าในอดีตเนี่ย อเมริกาเนี่ยเขาเคยมี ระบบคอมพิวเตอร์ในรถนะครับ ก็คือมีโต๊ะคอมขึ้นมาเลย เราตั้งโน้ตบุ๊ก แล้วก็ขับรถไปกดข้อมูลไป บางครั้งเกิดเหตุต้อง สองมืออย่างเงี้ยครับ เขาเกิดอุบัติเหตุเยอะมากนะครับ มีการวิจัยออกมาแล้วว่าตำรวจอเมริกาเกิดอุบัติเหตุเพราะระบบคอมพิวเตอร์แบบนี้เยอะมาก ซึ่งเนี่ยแหละครับมันตอบโจทย์เพราะมันเป็นระบบที่ถูกฝังเข้ามาในรถ ในรถรุ่นใหม่ๆเนี่ยจะมีพวงมาลัยแบบอัจฉริยะนะครับ ก็คือสามารถกดที่พวงมาลัยได้เลยเนี่ย อันเนี้ยมันตอบสนองกันทันทีทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยลดการเสี่ยงเกิดอุบัติเหตุในการใช้ระบบเหล่านี้นะครับ แถมด้วยระบบการ ตรวจสอบอุปกรณ์นะครับด้วย อาร์ เอฟ ไอ ดี นะครับ อาร์ เอฟ ไอ ดี ก็คือระบบที่เป็นแบบเหมือนบัตรแม่เหล็กครับ เราไปทาบตรงนั้นตรงนี้มันก็ตืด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 แบบนั้นนะครับ มันมันใช้งานได้สะดวกนะครับ โดยอันนี้เขามาใช้ในการตรวจนับอุปกรณ์ที่เจ้าหน้าที่ตำรวจควรต้องมีในรถนะครับ อย่างเช่นพวกเสื้อเกราะอุปกรณ์กู้ภัยต่างๆ อุปกรณ์ช่วยเหลือต่างๆนะครับ ใส่ถุงมาโยนใส่หลังรถ ตรวจนับทันทีปึ้งโอเคครบโอเค ไม่ต้องมานั่งจดไม่ต้องมานั่งนับทุกครั้งก่อนขึ้นลงจากรถ ดูจากหน้าจอรู้ทันทีว่าขาดเหลืออะไร เนี่ยนะครับตอบโจทย์เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ดีมาก อีกส่วนหนึ่งนะครับ เรื่องไฟส่องสว่างอันนี้เห็นด้วยต้องควรตำรวจทุกคันต้องมีอ่ะเพราะว่ากลางคืนนะครับทำงานบางครั้งเรามองไม่เห็นแค่ไฟหน้ารถมันได้แค่ด้านหน้า แต่ด้านซ้ายด้านขวาเนี่ยเรามองไม่เห็น แต่ถ้าเรามีไฟที่สามารถหมุนได้ปรับทิศทางได้นะครับทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยมีทัศนวิสัยที่ชัดเจนนะครับ มันทำให้เราปลอดภัยมากขึ้น รวมไปถึงไฟเนี่ยมันสามารถช่วยอะไรได้หลาย ๆ อย่าง คนร้ายเจอไฟส่องก็ไม่กล้าที่จะสู้แล้ว เพราะว่ามันตาพร่ามองไม่เห็นนะครับมันมันช่วยได้ดีมากนะครับ ระบบ กล้องนะครับบันทึกแบบ สามร้อยหกสิบ องศา แถมยังส่งสัญญาณภาพไปให้ศูนย์ควบคุมสั่งการด้วยเนี่ยแหละครับ คือเจ้าตำรวจในยุคใหม่เนี่ยเราทำงานเราเราทำงานต้องมีมาตรฐาน มีความเป็นมืออาชีพ ทุกๆอย่างมันจะมีการบันทึกเก็บไว้ ถ้าเมื่อไหร่ที่เราทำไม่ดีหรือเราทำผิด เราจะกลัวกล้อง แต่ถ้าเราปฏิบัติหน้าที่ด้วยความสุจริตทำหน้าที่อย่างเต็มที่กล้องเหล่านี้มันจะเป็นเกราะคุ้มครองเรา ให้เมื่อเราปฏิบัติหน้าที่จับคนร้ายจับคนไม่ดีเนี่ย ประชาชนจะเห็นว่าเราทำอะไรแล้วเขาจะเป็นพวกเราเนี่ยแหละครับ อันเนี้ยมันช่วยให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยทำงานได้อย่างคนตำรวจทำงานได้อย่างตรงไปตรงมา แล้วก็ไม่ต้องมาระวังไม่ต้องมากลัวอะไรนะครับ แถมส่งสัญญาณไปให้ศูนย์สั่งการอีกต่างหากมีอะไรสามารถเรียกขอความช่วยเหลือได้ทันทีนะครับ รวมไปถึงสัญญาณไฟวับวาบเสียงวีวอวีวอวีวอเนี่ยมันช่วยให้เจ้าประชาชนเนี่ยในบริเวณนั้นเนี่ยรู้ทันทีเลยว่าเฮ้ยตอนนี้มันเกิดเกิดเหตุฉุกเฉินนะเขาจะได้ระวังตัวเขาจะได้ไม่เข้ามาในสถานที่เกิดเหตุ เขาจะได้แบบพอรู้เขาตื่นตัวอย่างเช่นมีคนร้ายกำลังกราดยิงเนี้ยเขาจะได้รู้ว่าเขาต้องหาที่กำบัง ไม่ใช่ออกมายืนอยู่ เพราะเขารู้แล้วว่ามันมีเหตุฉุกเฉินเกิดขึ้น นะครับ ฟังก์ชันถัดไปเนี่ยเป็นอะไรที่เนี่ยแหละมันดีก็คือ ระบบตรวจจับทะเบียนรถอัตโนมัตินะครับ คือฝังติดข้างรถมาเลยนะครับ อยู่ข้างประตูคนขับเนี่ยเป็นกล้องนะครับ พอเจอรถคันไหน เจอทะเบียนรถเก็บภาพรถเก็บทะเบียนครับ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 โยนเข้าไปในฐานข้อมูลของตำรวจว่ารถคันนี้เป็นรถเป้าหมายไหมเป็นรถที่กระทำผิดกฎหมายมาไหมนะครับ เจอทันทีตำรวจก็เรียกตรวจค้นได้เลย อันนี้มันจะทำให้บ้านเมืองเราปลอดภัยแถมเป็นการเก็บข้อมูล collect เข้าไปในตัวได้เรื่อยๆด้วยนะครับ เนี่ยแหละครับคือ เทคโนโลยี ผสมผสานกับดีไซน์ ผสมผสานกับฟังก์ชันการใช้งาน ให้ออกมาเป็นรถคันนี้ ผมว่าสิงคโปร์เนี่ยเขาเขาคิดไว้ดีมากนะครับ ประเทศไทยเราเองไม่ได้แพ้เขานะครับ เทคโนโลยีเหล่านี้เราก็มีเหมือนกันนะครับ รถตมของเราเนี่ยเป็นรถ บี เอ็ม เลยนะครับ มีกล้องนะครับ อยู่ข้างบนรถสามารถตรวจจับทะเบียนรถได้ทันทีนะครับ มีแล้วเหมือนกันแต่ฟังก์ชันอื่นๆก็ยังไม่ได้เท่าเขา ผมเชื่อว่าในคลิปเนี่ยเอามาเผยแพร่ไปแล้ว หวังว่าจะจุดประกายให้กับตำรวจหลายๆคน ตัวผมเองก็อยากจะทำและผมก็จะต้องทำ คือมีโอกาสผมก็จะต้องผลักดันรถแบบนี้ให้เกิดขึ้นในประเทศไทยให้ได้ หรือถ้าใครๆมีไอเดียไปต่อยอดเอาไปต่อยอดได้เลยนะครับ มาสร้างให้ตำรวจไทยของเราเนี่ยให้มันก้าวกระโดดเป็นตำรวจมืออาชีพนะครับ เป็นตำรวจที่มีเครื่องไม้เครื่องมือที่ดี พร้อมรับใช้ประชาชน พร้อมดูแลประชาชนได้อย่างเต็มที่ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ หากเห็นว่ามีประโยชน์ก็แชร์ออกไปนะครับ สร้างการรับรู้ สร้างการตื่นตัว สร้างการมองเห็นอนาคตว่าเราจะเดินไปทางไหนด้วยกันนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับฟังกันคิดถึงทุกคนไม่ได้คุยกันนาน เดี๋ยวจะหาความรู้ดีๆมาเผยแพร่ในอนาคตต่อไปนะครับ ขอบคุณนะครับ ไว้เจอกันใหม่ สวัสดีครับ